จะชมว่าอร่อยเดี๋ยวมันก็ดูแบบชมตัวเองอ่ะ กุ้งตัวเริ่มเลย enjoy ค่ะ ไปกินกัน บอกเลยว่าตอนนี้หอมมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวอิงจะพาทุกคนไปทำสปาเกตตี้แบบคลีน คือ อิงค่อนข้างรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราทำเองอะแคลอรี่ที่มันได้อะค่ะทุกคนมันน่าจะน้อยกว่าคนอื่นทำเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้อิงใช้วัตถุดิบมีแบบ ซอสมะเขือเทศที่เป็นแบบโซเดียมต่ำอันนี้นะทุกคน นี่แบบนี้โซเดียมต่ำ เห็นไหมเนาะ แล้วก็มีแบบออริกาโน่ คือส่วนผสมอะไม่ได้เยอะไม่ได้ยากเลย ส่วนผสมน้อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นเส้นแบบ brown rice นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ให้ gluten free ด้วย ก็คือฝึกทำอาหารเอาไว้อีกรอบ เพราะว่าโควิดมาอีกแล้ว น่ากลัวมากๆนะทุกคน ก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆเผื่อมีใครอยู่บ้านแล้วก็ทำอาหารตามกันเนาะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์อันนี้แล้วแต่ชอบเลย อันนี้เอากุ้งมาละลายน้ำก่อนนะทุกคน อันนี้กุ้งนะ แล้วก็ อันนี้หอมใหญ่ ถามว่าหอมเยอะได้ไหม ถามว่าหอมเล็กได้ไหม บอกแล้วไม่ได้ <laughs> เพราะว่าอันนี้หอมใหญ่ <laughs> อะไรเนี่ย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าใครหั่นเล็กได้มากกว่านี้ก็จะดีมาก เดี๋ยวรอกุ้งละลายก่อน อันนี้ให้ดูบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นพาสต้าข้าวกล้องอินทรีย์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นข้าวขาวอินทรีย์ แล้วก็รำข้าวอินทรีย์ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นด้วยทุกคน ก็คือมีความเป็นแบบออร์แกนิกมากๆนะคะ <coughs> อันนี้ได้ลองกินแล้วก็ถือว่าโอเค แต่ว่าต้องต้มเส้นดีๆ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะแข็งเนาะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบ มันไม่ใช่แบบเป็นกลูเตน เป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นวีแกนด้วย อันนี้เขาเขียนเนาะ สรรพคุณเยอะมาก เนาะ ต้มเส้น ในน้ำเดือด 4 ถ้วยต่อเส้น 100 กรัม แล้วจึงเติมน้ำมัน 1 ช้อนชา ต้มต่อไปประมาณ เกือบ 10 นาที จนเส้นอ่อนแล้วนำต้ม นำไปพักในน้ำเย็นแล้วก็รินน้ำออก ก็เหมือนประมาณว่าเราต้มเส้นทั่วไปเลย คือต้มให้มันนิ่มประมาณนึง แล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นเนาะ เพื่อไม่ให้มันเละ แล้วก็จากนั้นก็นำไปผัดได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิงเอาไปเส้นไปต้มก่อนกัน อาจจะต้องแบบกะกะดูนิดนึงว่าเราใช้แบบเรากินมากแค่ไหนเนาะ กินกี่คนอะไรเงี้ย อิงก็กะกะเอา ไม่เป็นไรถ้าเหลือก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมอันนี้นะทุกคน เอาไว้แบบลองตอนที่เส้นมันแบบดีแล้วเนาะ อิงใช้กระทะใบเดียวนะทุกคนในการทำอาหารเพราะว่าขี้เกียจล้าง เดี๋ยวเราเอาเส้นไปต้มกันค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวรอประมาณแบบ10 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อย่าลืมใส่น้ำมันลงไปนะคะทุกคน ว้าว นี่เส้นเขาเริ่มนิ่มประมาณหนึ่ง อย่าลืมใส่น้ำมันนะคะ จะได้ไม่ติดกันเนาะ พอเราต้มเส้นเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการทำตัวหอมใหญ่อันนี้ก่อน แล้วก็ผัดกับซอสมะเขือเทศโซเดียมต่ำของเราอันนี้ แล้วก็ผัดกุ้งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เส้นลงไปเนาะ แล้วก็ top ด้วยแบบออริกาโน่ หรือว่าแบบใครมีชีสก็ใส่ชีสได้ แต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าที่บ้านอิงไม่มีมอสซาเรลล่าชีสที่แบบว่ายืดๆอะไรเงี้ย มันฟินมากทุกคนก็เลยอยากใส่ อยากกินแค่นั้นไม่มีอะไรเลย <laughs> ถ้าเราต้มยังไม่นิ่มมาก มันจะแบบยังเหนียวอยู่อะ ยังกินไม่ได้ ต้องรอนะคะ เดี๋ยวมันไม่สุกนะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ชึบชึบ ขูดเส้นออกมาได้นะ แล้วก็ทำการราดน้ำเย็นลงไป ว้าว แบบนี้ค่ะ ด้วยความที่ขี้เกียจล้างกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไปแล้วเล็กน้อย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้ โอ้ มีมือเดียวก็อย่างเงี้ยแหละนะทุกคน ใส่กุ้งลงไปจ้า ว้าว โคตรเรียว เอากุ้งลงไปผัดก่อนเลย อันนี้มันมีความยังไม่ละลายนิดนึง ผัดกุ้งค่ะ ข้อดีของการทำอาหารเองก็คือแบบ คุณสามารถใส่กุ้งมากแค่ไหนก็ได้ กุ้งสุดยอดนะคะ ใครแบบไม่กินกุ้งก็ใส่เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้ เป็นไก่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ นี่มีมันกุ้งเล็กน้อย ให้เขาแบบสุกก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้น เดี๋ยวเราแบบผัดซอสอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเนาะ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากุ้งไปพักแป๊บหนึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวเอากุ้งเนี่ยไปท็อปข้างหน้าเนาะ จะได้ไม่เละ จะยังได้ดูเป็นกุ้งอยู่ บอกเลยว่าตอนนี้หอมมากค่ะ ก็บีบมะเขือเทศลงไปเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้เติมน้ำลงไปหน่อยก็ดีค่ะทุกคน กระทะมันจะไหม้แหละ แล้วก็ผัดซอสค่ะ ก็คือ เจ้าพระเอกของเรานะคะ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ไม่มีมะเขือเทศได้ไง บีบลงไปเลยนะคะ เยอะตามชอบ แล้วแต่คุณ แล้วก็ผัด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  ให้มันแบบเข้าเนื้อนะคะ เออ สีดูดีอยู่นะ แล้วแต่ว่าชอบข้นแค่ไหน ขอชิมหน่อยนะคะ นี่ยังไม่ได้เข้าเส้นมาก แต่ว่าเดี๋ยวขอชิมหน่อย ชีสลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วแต่คนชอบนะ <laughs> มอสซาเรลล่าครับ นี่ตั้งบนนี้เลยทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน โรยหน้าหน่อย โรยหน้าหน่อย เอ้ย ดูดีแล้ว <laughs> เรียบร้อยค่ะ ทาดา เรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จแล้ว สปาเกตตี้คลีน ไหมนะ <laughs> คลีนนี่คือ clean clean หรือเปล่า กุ้งตัวเริ่มเลย enjoy ค่ะ ไปกินกัน คือมันเหนื่อยตรงที่วิ่งไปวิ่งมาแบบลืมหยิบอันนั้นลืมหยิบอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันจะไม่เหนื่อยเท่านี้นะทุกคน แต่แบบ enjoy ไง เราก็ได้ภูมิใจว่าแบบเฮ้ยเราทำอาหารกินเองนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยบะ <laughs> มันจะอร่อยตรงไหนหรือว่าอร่อยเพราะว่าแบบ เหนื่อยแล้วก็กินแล้วก็พอหิวมันก็แบบอร่อยหมดเลย นี่คือแอบโกงตรงที่แบบใส่ชีสอะอะไรวะ <laughs> เนี่ยนะยืดเลย <laughs> มีชีสด้วย มันคลีนตรงไหนเนี่ย ก็ชีส low fat ก็มีนะไปหาได้นะคน ดี หรือถ้าแบบใครชอบเส้นที่ไม่ได้แบบนิ่มมากเกินไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องแช่เขาไว้ใน เฮ้ย ภูมิใจอะทุกคน <laughs> แบบก็ไม่ต้องให้เขาอยู่ในกระทะนานหรือว่าหม้อนานก็ได้ สุดยอด เส้นแบบเป็นเส้น เฮ้ย มีความชีสว่ะ อันเนี้ยมันเป็นแบบโมเลกุลชีสเล็กๆ จริงๆคือหิว <laughs> จะชมว่าอร่อยเดี๋ยวมันก็ดูแบบชมตัวเองอะ อร่อยนะ ตอนเด็กๆอะ อิงเคยกินมักกะโรนีที่มันมีผัดซอสสมอนมะเขือเทศ กับผัดไข่อะ เมนูนั้นก็ชอบมาก อันนี้แล้วแต่นะว่าถ้าใครใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่ แต่ว่า อันนี้วัตถุดิบคือมีน้อยมาก คือก็มีแค่ซอสมะเขือเทศ มีเส้น มีหอมใหญ่ มีเนื้อสัตว์ ก็ทำได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีอันนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่อันเนี้ยอิงซื้อถูกมากเลยอะ เดอะมอลล์มัน40 บาทเองมั้ง บางแบรนด์อะไรเงี้ยก็เป็นร้อยเลย แต่ว่าวัตถุดิบเอาเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้ มากินกุ้ง ดีมาก <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แบบ ดีใจมากเลย แล้วเราก็เลยคิดว่า ถ้าคนแบบช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักอะไรเงี้ย เมนูนี้ก็โอเคมาก อร่อยด้วยแล้วแบบ แคลอรี่น้อย แล้วก็ โซเดียมต่ำมากๆ เนาะ No sponsor นะคะ จ่ายเองหมดเลย วัตถุดิบต่างๆ <laughs> อันนี้ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ถนัดกินรสจืดอาจจะปรุงเพิ่มได้เป็นเกลือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโซเดียมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยไง <laughs> เราจะลดโซเดียมกับแบบในตัวซอสมะเขือเทศแล้ว แต่ว่า จริงๆแล้วคือ เราว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับอาหารคลีนก็คือรสชาติอาหารคลีนที่อร่อยขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วแต่เราจะปรุงเลยนะสำหรับอิงอะโอเคแล้ว เพราะว่า เราเป็นคนกินจืดอยู่แล้ว แต่แบบอันนี้มันไม่ได้จืดขนาดนั้น แล้วก็ มันยังมีความเข้มข้นของซอสอยู่ แต่ถามว่ามันต่างจากปกติไหมต่างอยู่แล้ว เพราะว่า วัตถุดิบมันต่างกันเนาะ มันไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้น เพราะว่า มะเขือเทศเราโลโซเดียม แต่อร่อยนะทุกคน เลยคำว่าทำดีนะ ทำไม่เขา โอเค เดี๋ยวไปกินต่อกันนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วก็ถ้า อยากดูอะไร คอมเมนต์บอกได้เลย หรือว่าแบบ อยากให้รีวิวอะไร อยากถามอะไรก็คุยกันได้ค่ะ ไปเลย เดี๋ยวไปล้างจานต่อ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน เย้ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนห่างไกลจากโควิดกันค่ะ บ๊ายบาย
และนี่คือช่องทางการติดต่ออื่นๆของอิงเองทุกคน